แล้วก็มีความเพียรทั้งสามประการนี้จึงควรแก่การเจริญวิปัสนาภาวนาอาตาปีสติมาสัมปชาโนแนวองค์ขุณของผู้ที่เจริญวิปัสนากรรมฐานหรือวิปัสนาภาวนาเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นจึงจะต้องอาศัยการสำรวมเป็นหลักความสำรวมเป็นเหตุให้เกิด คุณงามความดีความสำรวมคือสำรวมกายของเราเนี่ยในเบื้องต้นสำรวมบาจานักปฏิบัติธรรมนี่จะต้องพูดน้อยถ้าผูใ้ใดพูดมากก็แสดงว่าไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมแท้นักปฏิบัติธรรมแท้นี่ท่านจะสำรวมสำรวมกายสำรวมบาจาเราจะ ดูจิตดูใจของเราในขณะที่เราอยู่ธรรมดาธรรมดาเราก็อยู่ธรรมดาแต่พอเวลาเราเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะต้องสำรวมเพิ่มขึ้นคือการระมัดระวังอารมณ์ของกรรมฐานนั้นเราจะต้องกำหนดอยู่ตลอดเวลาคือพยายามไม่ให้มันปราศจากสติถ้าว่าเราพูดเนี่ยพูดมาก แปลว,ว่าภาษารรมตาเป็นอันตรายแก่การเจริญภาวนาเราจะสังเกตวันไหนที่เราพูดมากสภาพจิตใจของเรานั้นจะเสื่อมโทรมมันจะเสื่อมโทรมแทนที่จะสงบเย็นถ้าวันไหนเราไม่ได้พูดมากคือเราสํารวมไม่ได้หมายความว่าไม่ให้พูดนพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ห้าม การพูดพระองค์ไม่ได้ห้ามแต่พระองค์ให้สํารวมไม่จำเป็นเราไม่พูดความจริงในขณะที่เราปฏิบัติภาวนาเนี่ยยิ่งเป็นสิ่งจำเป็นการพูดนี่เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะเป็นอันตรายแก่การเจริญภาวนาถ้าเรียกว่าภาษาระมะตาคือมัวพูดมัวคุยในเมื่อในขณะที่เราพูด เวลาโลภะเกิดเราก็พูดตามอำนาจของโลภะเวลาราคะเกิดเราก็พูดตามอำนาจของราคะเวลาโทสะเกิดเราก็พูดตามอำนาจของโทสะเวลาโมหะเกิดเราก็พูดตามอำนาจของโมหะถ้าโลภะโทสะโมหะมันเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นเศร้าหมองทำให้รูปนามของเราไม่ ชัดเจนรูปนามของเราจะเศร้าหมองไปทันทีการกำหนดอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย,ย่อยย่อมเลือนลางไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งถ้าเรากำหนดไม่เห็นรูปนามอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วคุณธรรมข้ออื่นๆหรือสภาวะธรรมข้ออื่นก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นี่เพราะฉะนั้นการสำรวมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครูบาอาจารย์บางรูป บางรูปนี่ท่านแก่คือการปฏิบัติของท่านนะ่ะถ้าพูดทีไรแล้วมันทําให้เสียพลังในเมื่อมันเสียพลังเนะี่ยสภาพจิตมันก็อ่อนแอแล้วก็เสื่อมโทรมท่านก็ตั้งใจไว้เลยตั้งใจจะไม่พูดเนี่ยบางบางรูปท่านก็ตั้งใจไว้เลยในช่วงปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าจะไม่พูดอะไรต่างๆคือดัดกิเลสมันเถอะมันชอบพูดชอบคุย เพราะการพูดการคุยนี่มันเสียดังที่กล่าวมานอกจากเราแล้วยังทำให้คนอื่นเสียหายอีกอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์นะคือหมายความว่าที่เคยประพฤติปฏิบัติร่วมกันมาเพราะว่าโดยเฉพาะแล้วที่วัดพิจิสุภรามที่มีห้องกรรมาฐานแคบๆเ,เ,เนี่ยใครพูดอะไรนิดหน่อยได้ยินทั้งนั้นเนยอยู่กันเป็นเจ็ดสิบแปดสิบ ปีนั้นมีถึงแปดสบสองรูปในห้องกรรมฐานแคบๆเล็กๆเองที่เดินยังกกม่ห่างกันวาเดียวนี่ห่างกันวาเดียว,ว,ยวท่านั้นเองใครพูดอะไรขึ้นมาได้ยินหมดทั้งห้องกรรมฐานในขณะที่บางบางท่านเนี่ยบางรูปเนี่ยท่านไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจสำรวมระมัดระวังเผลอพูดไปเนี่ยคุยกันก็เป็นเหตุให้หนึ่งผู้คุยผู้พูดในรัเสเซียอันดับแรก อันดับสองเราพูดกับคนใดคนนั้นก็พลอยเสียไปด้วยอันนี้ชื่อว่าเราไม่ให้โอกาสแก่กันและกันคือทําให้คนอื่นเสียด้วยทีนี้ผู้ที่ได้ยินทีนี้เราพูดบางรูปบางท่านก็สํารวมยังไม่เต็มที่การสํารวมระมระวังทางหูก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซนตก็ย่อมเป็นเหตุให้เกิดความชอบใจบ้าง ความไม่ชอบใจบ้างชอบใจเป็นโลภะกิเลสไม่ชอบใจเป็นโทสะกิเลสคือทําให้คนอื่นคือผู้ที่ได้ยินนะพลอยให้กิเลสเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นบาปมันจึงเป็นบาปม่าง,งั้นเถอะถ้าไม่จําเป็นจริงๆนะนักปฏิบัติธรรมท่านจะสํารวมระมัดระวังสํารวมกายสํารวมวาจาก็เชื่อว่าเป็นผู้มีศีลสังวรเป็นผู้มีศีล กายไม่ได้ทำผิดวาจาเราไม่ได้ทำผิดส่วนมากแล้วเนะี่ยคนทั่วไปเนะี่ยเข้าใจเร,เรื่องการสำรวมวาจานี้เนะี่ยยังไม่เข้าใจทั้งหมดคือเข้าใจเพียงว่าหนึ่งถ้าไม่พูดปดแล้วก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าในข้อมุสานั้นมันมีทั้งสี่มุสาวาคือการพูดปดก็เป็นบาปพุสาวาต การด่าก็เป็นบาปสัมผัสปราปะปิสุนาวาจาก็เป็นการสอดเสียดคําสอดเสียดก็เป็นบาปแต่ข้อสัมผัสปราปะเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้เข้าใจเท่าใดนักอย่างที่เคยไปพูดธรรมะแต่บางแห่งข้อนี้ไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าใดนักคือพูดเพ้อเจอ้อคำมาพูดเพ้อเจ้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพูด แต่ในสิ่งที่น่าเกียดน่าอะไรต่างๆไม่ใช่อย่างนั้นคือพูดในการที่ไม่ควรพูดพูดในเวลาที่ไม่ควรพูดพูดแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเองไม่เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นไม่เป็นไปเพื่อความพร่มเพียงสามัคคีกันไม่เป็นไปเพื่อสมาธิ ไม่เป็นไปเพื่อศีลไม่เป็นไปเพื่อให้เกิดสมาธิไม่เป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญาคำพูดนั้นใช้ไม่ได้เป็นคําพูดที่เสียหายเนี่ยคนส่วนมากแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยคํานึงถึงหลักนี้คือสัมผัสปราปะบางทีในขณะเวลาเดินจงกรมยังคุยกันเชืออยู่อันที่เคยไปปฏิบัติธรรมร่วมกันเน่ เวลานั่งภาวนาบางทีนั่งใกล้ๆกันยังไม่ได้เวลาก็ออกมาแล้วก็คุยกันคุยกันเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างอะไรต่างๆในลักษณะอย่างนี้เวลาฟังเทศฟังธรรมจนผลิตพระคุณหลวงพ่อบางครั้งเนี่ยหลวงพ่อว่าเออถ้าไม่อยากฟังหลวงพ่อก็ไม่พูดนะไม่ใช่ว่าหลวงพ่ออยากจะพูดไม่ใช่ว่าหลวงพ่ออยากจะบรรยายถ้าว่าไม่อยากฟังหลวงพ่อก็ไม่พูดจึงเงียบก็มี นี่อารมณ์ของกรรมฐานบางครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่ผู้ปฏิบัติไม่เข้าใจว่าเป็นอารมณ์ของกรรมฐานความจริงมันเป็นอารมณ์ของกรรมฐานทั้งหมดหนั่นแหละเราเอากายเอาวาจาเอาใจของเรานี่แหละมาปฏิบัติกายของเราทุกส่วนเป็นอารมณ์ของกรรมฐานทั้งหมดเลยเรายืนเราจะต้องกำหนดรู้เรานั่งเราก็ต้องกำหนดรู้เรานอนเราก็ต้องกำหนดรู้เรายืนเราก็ ต้องกำหนดรู้ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถใหญ่นอกจากนั้นอิริยาบถย,ย่อยการก้มการเงยการคู่การเหยียดการขยับตัวเวลาฉันเวลาดื่มเวลาเข้าห้องน้ำเวลาใส่รองเท้าถอดรองเท้าเวลากราบพระเวลาไหว้พระอิริยาบถย่อยเนี่ยเราก็จะต้องกำหนดกำหนดรู้ว่าขณะน,นี้กายมันอยู่ลักษณะใด กายมันทำอะไรเมื่อคืนนี้ไปแอบบรรยายเกี่ยวกับข้อปฏิบัติเห็นญาติเห็นโย,ยมปฏิบัติแล้วก็ชื่นโกชื่นใจเวลาญาติโยมเขาจะพิกแต่ละครั้งเนะี่ยเขาจะสํารวมก่อนมือซ้ายวางที่หน้าทองมือขวาจับแล้วก็กําหนดลุกกําหนดลุกแล้วก็พิกเห็นแล้วมันสบายใจคือสํารวมจริงๆเหมือน เวลาพิกแต่ละครั้งนี่ท่านจะแต่ละคนเนี่ยจะต้องเอามือวางใส่หน้าท้องซะก่อนเอามือขวาวางจับแล้วค่อยลุกลุกแล้วค่อยพิกพิกเสร็จแล้วค่อยเอามือมาวางใส่ที่ตักนั่งฟังต่อนี่เวลาเปลี่ยนท่านั่งเวลาขยับตัวอะไรต่างๆเห็นแล้วมันสบายใจแสดงว่าเออเข้าใจการปฏิบัติธรรมนี่การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นจะต้องสํารวมจริงๆ ตั้งใจจริงๆปฏิบัติจริงๆทําจริงๆว่างั้นเถอะกําหนดจริงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัตินั้นเครียดนะคือเรายืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดเนี่ยเรากําหนดอิริยาบทใหญ่อิริยาบทย่อยนี่ครับกำหนดด้วยใจสบายกําหนดด้วยใจเป็นกลางกําหนดรู้เฉยๆกําหนดรู้เฉยๆ ความรู้เกิดข ouais. no right. ึ so, comments, okay. ้นม so ันก็ด yeah. ับลงความรู้เกิดขึ้นมันก็ดับลงรู้แต่ละอย่างนั่นแหละมันดับลงทั้สิ้นเรามีหน้าที่กําหนดรู้เรื่อยไปอะไรเกิดขึ้นกําหนดอะไรเกิดขึ้นกําหนดอะไรเกิดขึ้นกําหนดกําหนดแล้วจะต้องรู้ด้วยมันเกิดอย่างไรดับอย่างไรจะต้องรู้ด้วยในเมื่อเราเพียรพยายามอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เราตื่นตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินเสียงระฆังรู้สึกตัวขึ้นมาเรากําหนดเลย กำหนดรู้ทันทีเราขณะนี้เรากำลังนอนครนอนอยู่พอได้ยินเสียงะระฆังแป้งได้ยินนอ้องได้ยินหนอซะก่อนคือกำหนดที่หูซะก่อนถ้าหากว่าเราไม่กำหนดที่หูเนี่ยบางทีมันจะเกิดบาปก็ได้อย่างบางครั้งเนี่ยเรากำนอนหลับสบายสบายคล้ายๆกับว่าเรานอนอยังไม่อิ่มอย่างนั้นเนี่ย พอได้ยินเสียงละครแป้งขึ้นมาเกิดความไม่พอใจก็มีแม่นอนยังไม่อิ่มเลยนี่มันจะเกิดความไม่พอใจความไม่พอใจนั้นเป็นโทสะกิเลสเพียงได้ยินเสียงละครเท่านั้นบาปเกิดแล้วนี่ถ้าเราขาดสตินะถ้าเราขาดสติบาปเกิดแล้วว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเวลา เรารู้สึกตัวขึ้นมาหรือแล้ได้ยินเสียงละครังแป้งขึ้นมาแงงขึ้นมาอย่างเนี้ยได้ยินหนอได้ยินหนอนึกในใจโอ้ได้เวลาที่เราจะรวมกันสรรเสริญคุณของพระนรตแล้วก็จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมต่อแล้วครับตั้งจิตตั้งใจไว้เลยเวลาจะลุกก็อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอกำหนดที่หัวใจ แล้วก็ล er. ุกหนอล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 ุกหนอขึ้นมาจนนั่งแล้วก <ss> um. ็กําหนดยืนเลยนะอยากยืนหนออยากยืนหนออยากยืนหนอก็ยืนหนอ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 ขึ้นมาตามลําดับลาดับลาดับจนยืนเสร็จเราจะไปอะไรทีนี้เข้าห้องน้ํานึกในใจซะก่อนแล้วก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอไปจนถึงห้องน้ํานึกในใจอยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอ แล้วก็เปิดประตูหนอแล้วก็เข้าไปหนอปิดประตูหนอใส่ก่อนหนอหรือล็อกหนอทีนี้เราจะทําอะไรต่อเราจะแปลงฟันล้างหน้าเราจะถ่ายหนักถ่ายเบากําหนดต่อเนื่องกันไปตามลําดับลําดับพอทําภารกิจในห้องน้ําเสร็จแล้วออกมาข้างนอกเราก็กําหนดตามเดิมครับเปิดประตูแล้วออกมาก็ปิดประตูเรียบร้อยในเมื่อเราปิดประตูแล้วเราก็จะไปไหนทีนี้ เข้าไปในกุฏิหรือจะเข้าไปที่พักก็กําหนดขวาหนอซ้ายหนอไปพอไปถึงเราจะห่มจีวรเราก็กําหนดในขณะที่ห่มจีวรก็กําหนดเลื่อยไปห่มจีวรนอห่มจีวรหนอห่มจีวรหนอเลื่อยไปจนเสร็จแล้วก็นึกในใจอยากพาดผ้าสังขาติเราก็กําหนดที่จิตซะก่อนแล้วค่อยกําหนดพาดผ้าสังขาตินอพาดผ้าสังขาตินอจนเสร็จแนวมาเสร็จเรียบร้อยเราจะไปที่ไหน นึกในใจซะก่อนแล้วค่อยเดินไปขวาหนอซ้ายหนอเราจะมารวมกันเพื่อเดินโยกรมนั่งสมาธิภาวนาหรือเราจะทําอะไรเราก็กําหนดเดินโยกรมนั่งสมาธิภาวนาต่อเนื่องกันอย่างนีเหมือนกันเถอะหลังจากที่เราเดินโยกมแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาเสร็จหลังจากนั้นเราจะทําอะไรก็มีสติต่อไปตั้งสติเลื่อยไปกําหนดเลื่อยไปเราจะไปเอาบาตรเราจะไปฉัน เดินไปเดินมาก้มๆเงยๆอะไรต่างมีสติกำหนดรู้พอเราไปรวมกันที่ศาลาเวลาเราจัดอาหารเราก็จัดอาหารหนอจัดอาหารเสบาดหนอจัดอาหารเสบ่ดหนอภาวนาเรื่อยไปจนจัดเสร็จเรียบร้อยหลังจากเราให้พรญาติโยมเสร็จเรียบร้อยเราก็กำหนดลุกกำหนดอุ้มบาทแล้วก็กำหนดลุก,ก,ล,ก,ก,ล,กลุกแล้วก็ขวานนอซ้ายนอ้อยมาตามลําดับมาถึงที่พักเราก็จะวางบาทไว้แล้วก็นึกในใจเสียก่อน เราจะวางไว้ที่ไหนเราจะฉันที่ตรงไหนเราก็จัดแจงให้เรียบร้อยแต่ต้องมีสติกําหนดต่อเนื่องกันพอฉันเสร็จแล้วนในขณะที่ฉันเ,นเราก็กําหนดฉันช้าๆเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยกลืนดูจิตดูใจของเราไปด้วยมันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่เราฉันโลภะเกิดไหมโทสะเกิดไหมโมหะเกิดไหมในขณะที่เราฉัน ถ้าว่าเราขาดสติเนี่ยบาปเกิดไม่น้อยบาปเกิดไม่น้อยเรียกว่าฉันตามอำนาจของตัณหาถ้าเราพิจารณามีสติดังที่กล่าวมานี้หน่อยย่อๆเนี่ยเรากำหนดซะก่อนถ้ามันเกิดความอยากขึ้นมาเราไม่เรายังไม่ฉันกำหนดรู้ซะก่อนอยากรับประทานเนาะอยากรับประทานเนาะกำหนดลงตรงที่หัวใจเลยจนกว่าที่จิตของเรามันจะลงสู่ความเป็นกลาง นเมื่อจิตของเราลงสู่ความเป็นกลางอยากไม่มีแล้วเราค่อยฉันเคี้ยวแม่ละเอียดไม่เกลืน่นเกลื่นแต่ละครั้งจะต้องตามรู้มันถึงกระเพาะแล้วค่อยมาเคี้ยวต่อไปแล้วค่อยเอาอาหารมาใส่อีกต่อไปเราจะฉันอะไรต่างๆก็ตฉันได้แต่ว่าให้มีสติอย่าฉันด้วยตัณหาถ้าเราเพียรพยายามอยู่อย่างนี้บุญทั้งหลายทั้งปวงในขณะเจริญฉันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องกันตลอดเวลา บุญทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วไหลลงสู่ใจเราในขณะที่ฉันจิตใจของเราก็ไม่เศร้าหมองขุนมัวฉันเสร็จแล้วใจของเราก็สบายสบายเพราะกิเลสมันไม่เกิดขึ้นรบกวนจิตใจของเราจากนั้นเราไปล้างบาตรเราก็กําหนดล้างบาตรเสร็จแล้วเราก็ผึ่งบาตรตากบาตรตากบาตรประมาณสักมันแห้งว่างั้นเถอะถ้าตากแดดเขาไม่เกินสี่ห้านาทีแล้วเราก็เก็บบาตรในที่เรียบร้อยบริขารเรา เราจะต้องระมัดระวังถนอมมืนงันเถอะจะตากสุนสีสุนฮาไม่ได้ตากถ้ายังเปียกก็ไม่ได้จะต้องเช็ดให้แห้งซะก่อนค่อยตากในเมื่อเราเก็บเสร็จเรียบร้อยเราจะทําอะไรแปลงฟันก็กําหนดไปเราแปลงฟันเราก็กําหนดแปลงฟันนะแปลงฟันนอแปลงฟันนะจนเสร็จพอแปลงฟันเสร็จเรียบร้อยเราจะไปอะไรเข้าสู่ที่เดินโยกรมเราก็กําหนดจิตของเรา แล้วก็เดินไปคับขวาหนอซ้ายหนอไปที่เหมาะเหมาะแล้วเราก็เดินโยกลมต่อไปแล้วก็นั่งเดินโยกลมครบตามเวลาแล้วเราก็มานั่งสมาธิภาวนาได้เวลาพอสมควรตามที่เรากําหนดไว้แล้วก็แผ่เมตตาเสร็จแล้วในช่วงช่วงเที่ยงเนี่ยรเราจะส่งน้ําเราก็กําหนดไปส่งน้ําเราจะทําภารกิจอย่างอื่นเราก็มีสติต่อเนื่องกันในเมื่อเรามีสติต่อเนื่องก,กันอยู่อย่างนี้ครับ ในเมื่อได้เวลาท่านสัญญาณระฆังพอได้ยินเสียงระฆังก็ได้ยินเนอะได้ยินเนอได้ยินเน้อได้ยินเนอโอ้ได้เวลาแห่งการประพฤติปฏิบัติธทำแล้วทําให้เกิดความเอิบอิ่มใจเกิดความปีติใจแล้วเราก็เตรียมเราจะห่มผ้าหรือไม่ห่มผ้าถ้ามันร้อนมากเราก็ไม่หม่มก็ไม่เป็นไรถ้ามันพอห่มได้เราก็หม่ม แล้วก็ก้าวลงสู่ที่เดินโยกลมรวมกันเดินโยกลมท่านกําหนดอย่างไรเราก็ปฏิบัติไปตามนั้นในเวลาก็มานั่งสมาธิภาวนาในเวลาก็เดินโยกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาแล้วเราก็ทําภารากิจส่วนตัวของเราเราก็ฉันน้ําปานะเราก็กําหนดต่อเนื่องกันพอฉันน้ําปานะเสร็จแล้วเราก็ส่งน้ําส่งท่าอะไรต่างๆเราก็มีสติกําหนดแล้วเราจะประการัดขวาดบริเวณเราก็ทํากับ กวาดตาเนอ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 เราใช้อย่างนี้ก็ได้หรือเราจะใช้พิจารณาไปว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นแปรปรวนใน่ามกลางสุดท้ายสลายทั้งสิ้นเราดูใบไม้ใบหนึ่งมันหล่นตุ้มลงมาเราก็พิจารณาโอ้ธรรมดามันหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ล่วงโรยไปตามธรรมดาชีวิตของบรรดาสัมภสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าธรรมวิจยะคือพิจารณาธรรมเรียกว่าธรรมวิจยะวิจัยธรรมหรือพิจารณาธรรมเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมะทั้งสิ้นอย่างที่เรา <c oughs> จะดูต้นไม้ครับบางต้นเนี่ยมันจะมีความสมบูรณ์บางกิ่งแต่บางกิ่งมันจะไม่สมบูรณ์มันบางบางต้นเนี่ยมันจะมีทั้งใบเหลืองใบแห้ง ใบไปกลางปานกลางและใบอ่อนแล้วก็ในต้นไม้เดียวกันนั้นกิ่งบางกิ่งก็สมบูรณ์บางกิ่งก็มียอดตายมีกิ่งที่ตายเหล่านี้เป็นต้นเราก็พิจารณากิ่งบางกิ่งก็สมบูรณ์บางกิ่งก็ไม่สมบูรณ์เราก็พิจารณาว่างั้นเถอะทำความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ชีวิตของคนเราก็เป็นอย่างนี้ ต้นไม้มันก็เป็นอย่างนี้บางต้นมันก็สมบูรณ์บางต้นก็ไม่สมบูรณ์บางต้นก็มียอดขาดมันมีแมลงมีอะไรต่างๆทำให้ต้นไม้นั้นได้รับอันตรายคืหมายถึงกิ่งมันตายบ้างหรือมันไม่สมบูรณ์บ้างเรามันพิจารณาถึงอัตภาพร่างกายเราก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งที่จะต้องเบียดเบียนกันทั้งนั้น ต้นไม้ก็มีสิ่งที่จะเบียดเบียนมันอัตภาพร่างกายของเราก็มีโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเบียดเบียนบีทาว่าง,งั้นเถอะทำให้เราได้รับความลำบากลำบนถ้าเราจะพิจารณาว่าง,งั้นมันเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันแต่สุดท้ายทุกส,สิ่งทุกอย่างก็จะต้องสลายลงเราน้อมมาใส่ตัวเราเป็นโอปัญญิกูน้อมมาใส่ตัวเรา เราก็เช่นกันตั้งแต่แรกเกิดเป็นอย่างไรต่อมาเป็นองไรในช่วงที่มันอยู่มาตามลําดับลําดับมันเปลี่ยนแปลงไปตามลําดับลําดับเนี่ยบางครั้งเราก็หนาวบางครั้งเราก็ร้อนบางครั้งมันก็หิวบางครั้งมันก็พรอมบางครั้งมันก็อ้วนบางครั้งมันก็เป็นโรคเจ็บหัวบ้างปวดท้องบ้างอะไรต่างๆมันเป็นอยู่อย่างนั้นของมันเราก็พิจารณาให้เกิดความรู้ความเข้าใจเหมือนกัน เราเห็นอย่างนี้เราเข้าใจอย่างนี้เราจะได้เข้าใจในตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นธรรมชาติภายนอกกับธรรมชาติภายในมันไม่ต่างกันอะไรมันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละนี่ถ้าว่าเราจะปัดกวาดบริเวณนับเราจะใช้หลักตัวนี้ก็ได้ครับละะหลังจากที่เราปัดกวาดบริเวณเรียบร้อยแล้วครับได้เวลาใกล้จะเวลาเราก็เตรียมหมผ้าแล้วเวลาหมผ้าหผ้านเนาะหาเนา ครองจีวรครองสังขาติเรียบร้อยเราก็ตั้งจิตตั้งใจเดินมาสู่ที่ลานธรรมแล้วมณฑลพระประธานพอมาถึงมณฑลพระประธานแล้วก็กําหนดตั้งแต่เริ่มกราบเวลานั่งก็นั่งเน,นอนั่งหนอลงไปเสร็จแล้วเราก็นึกในใจกราบพระนึกในใจซะก่อนอยากกราบพระเนออยากกราบพระเนออยากกราบพระเนอ กราบพระหนอเราใช้หลักนี้ก็ได้ครับแร้วเราจะใช้ตามความเป็นจริงว่าก้มนอลงไปเงยนอขึ้นมาก็ได้พุททางวันธามิกราบนอลงไปเงยนอขึ้นมาธรรมังวันธามิกราบนอลงไปเงยนอขึ้นมาสังขังวันธามิเรากราบช้าๆครับเนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณถ้าเรากราบอย่างนี้เนี่ยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั้นจะเกิดขึ้นแล้วก็ไหลลงสู่ใจเรา มันเป็นอารมณ์ของกรรมาฐานครับถ้าจิตของเราเนิบอยู่ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจิตใจของเรามันก็ห่างจากความชั่วคือบาปในห่างจากความชั่วคือกิเลสกิเลสมันก็เกิดขึ้นไม่ได้พอเรากราบพระเสร็จแล้วเราก็นั่งสํารวมภาวนาต่อไปพองนหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอต่อไปในเมื่อได้เวลาเราก็ทําวัดสวดมนต์ในขณะที่เราทําวัดเราก็ตั้งสติไว้ที่กายของเราไว้ที่ขากรรไกรของเรา เวลามันอ,าาอ้าปากงับลงอ้าปากงับลงอ้าปากงับเข้าเราก็กําหนดเรื่อยไปหรือเราจะพิจารณาตามเนื้อหาสาระที่เราสวดกว็ได้ถ้าจิตใจของเราอยู่กับบทสวดมนต์กิเลสก็เกิดขึ้นแทรกซ้อนไม่ได้ใจของเราจะห่างจากบาปอยู่ตลอดบันเลยทีนี้ในขณะที่เราทรรมดเสร็จเรามีการฟังธรรมะเราก็ตั้งสติฟังบาง,งัอนันถ เวลาเราเปิดธรรมะฟังเราก็ตั้งสติฟังไว้ที่หูได้ยินนอได้ยินหนอเรื่อยไปมันจะสงบหรือไม่สงบเรากำหนดรู้เรื่อยไปหน้าที่ของเราคือกำหนดรู้อารมณ์เกิดขึ้นตั้งหูเรากำหนดรู้ได้ยินนอได้ยินหนอจะได้นอจะได้นอเรื่อยไปในเมื่อเราฟังธรรมะเสร็จแล้วเราบอกวัดเราก็ตั้งสติไว้ที่ขากรรไกรของเราอีกคือหมายความว่าเราจะไม่อยู่ปราศจากสติคือผู้ไม่ประมาท ใครก็ตามถ้าอยู่ได้วันทั้งวันอยู่อย่างนี้ก็เชื่อว่าเป็นผู้มีสติเรียกว่าอยู่อย่างคนไม่ประมาทนี่ถ้าหากว่าเราฟังธรรมเสร็จแล้วเราก็ไปเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนาได้เวลาแผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยเราก็กาหนดไปที่พักของเราควา้านอไซน้ขนขคว้านอไซน้นอไปเราก่อนนอนแล้วก็กราบพระอย่างน้อยสักห้าครั้งกราบลงครั้งที่หนึ่งนึกให้ถึงพุทธคุณ ครั้งที่สองนึกถึงพระธรรมคุณครั้งที่สามนึกถึงสังฆคุณครั้งที่สี่นึกถึงโยมพ่อโยมแม่ให้เห็นหน้าท่านชัดเจนเราจะนึกซะก่อนว่าพิจารณาซะก่อนว่าชีวิตของเราได้จากท่านจริงๆท่านได้มีความเมตตามีความรักมีความเมตตาต่อเราจริงๆท่านให้ชีวิตให้ร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจ ท่านเป็นผู้ให้มาคนทั้งโลกมีใครนาะที่ให้สิ่งเราให้สิ่งนี้แก่เราได้เราพิจารณาคนทั้งโลกจะดีแสนดีขนาดไหนบาปรักเราขนาดไหนห่วงเราขนาดไหนก็ตามเมตตาเอื้ออารีต่อเรามากมายแค่ไหนเพียงไรก็ตามท่านให้สามารถที่ให้สิ่งอื่นได้แต่กายใจนั้นมีสองคนทั้งโลก มีสองคนคือบิดากับมารดาเท่าน,นั้นเองพ่อกับแม่เราเวลาท่านมีคันท่านก็ลำบากทั้งพ่อทั้งแม่เวลาท่านคลอดเราก็แทบตายท่านก็แทบตายออกมาแล้วท่านก็ช่วยกันประครบประงมเลี้ยงดูด้วยความรักด้วยความเมตตาจนเราโตมาถึงขนาดนี้ท่านมีแต่ให้ให้ความรักให้ความเมตตา ให้ทรัพย์สมบัติให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราทั้งหมดเราจะให้ความดีแก่ท่านไม่ได้เจียวหรือเราจะบูชาคนท่านด้วยการสร้างความดีไม่ได้เจียวหรือท่านมีแต่เมตตาเราให้ความรักเราให้ความเอ็นดูเราให้ความสบายใจแก่เราแล้วเราจะทำให้ท่านสบายใจไม่ได้เจียวหรือ เราจะทําให้โยมพ่อโยมแม่ของเรานะสบายอกสบายใจไม่ได้เจียวหรือเราเคยเอาอกเอาใจคนอื่นจนลืมพ่อลืมแม่บางครั้งนะอย่างที่ไปกินเหล้าเมายาอย่างเนี้ยพ่อแม่อยู่บ้านใจแทบขาดหนักใจก็หนักใจห่วงก็ห่วงห่วงแสนห่วงกังวลก็กังวล ไม่สบายใจเหมือนั้นเราไปเอาอกเอาใจเพื่อนๆหรือคนอื่นไปกินเหล้าเมายาไปเที่ยวเตะตามอำเภอใจเคยเอาแต่ใจเพื่อนแต่ไม่เคยนึกถึงหัวอกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่บัดนี้เราจะโง่อย่างนี้ตลอดไปหรือพ่อแม่ท่านให้เราในในสิ่งที่เรารักมากที่สุด ตาเรารักมากที่สุดหูเรารักมากที่สุดสุดจมูกลิ้นกายตลอดใจเรารักมากที่สุดทั้งโลกไม่มีใครให้เราได้นอกจากโยมพ่อโยมแม่แล้วเราจะทําให้ท่านสบายใจไม่ได้เหรือท่านจะเอาเราจะเอาใจไม่ของท่านให้ท่านสบายใจไม่ได้เหรือนึกอซะก่อนในเมื่อนึกถึงพระคุณของท่านจน เอออิ่มในจิตในใจแล้วเราค่อยกราบลงข้งที่ห้านึกถึงครูประชาอาจารย์ผู้ใดก็ตามแนะนำพร่ำสอนในทางที่ดีแก่เราเราถือบุคคลนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์จะเป็นลุงก็ตามเป็นป้าก็ตามเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นใครก็ตามเป็นเพื่อนก็ตามถ้าผู้ใดแนะนำให้เราตั้งอยู่ในความดีห้ามให้เราไม่ให้ทำความชั่วอะไรต่างๆน ชี้แนะแนวทางแต่ในทางที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองเกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นเราถือบุคคลนั้นเป็นครูเป็นอาจารย์เรานึกว่างั้นเถอะเราทําความดีได้เพราะใครพ่อให้โอวาทแม่ให้โอวาทคนนั้นให้โอวาทคนนี้แนะนำท่ำเตือนเราเรานึกถึงคุณของท่านในเมื่อเรานึกถึงแล้วเราค่อยนอนทีนี้ได้เวลาแต่ว่ามีเวลาเราก็นั่งสมาธิภาวนาซะก่อน ในเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาสักห้านาทีสินาทีหรือยี่สาินาทีหรือหนึ่งชั่วโมงพอสมควรแล้วเราก็กําหนดอยากนอนนออยากนอนนอ,อยากนอนนอก็นอนนอนอน,นอ